สวัสดีค่ะนี่ Rin Linin อีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยลินก็หมดไอเดียไม่รู้จะวาดอะไรดีเนี่ย พวกร่างดินสอในสต็อกก็หมดแล้วด้วยสิ ก็เลยไปโพสต์เปิด request ในเว็บเด็กดีนะคะ เป็นโพสต์ที่บอกว่าจะวาดปกนิยายให้ฟรีค่ะ แก่เรานักเขียนของในเว็บเด็กดี แบบว่ากำลังอินพวกนิยายเกาหลีแล้วปกมันสวยดีแบบอยากลองวาดแนวนั้นบ้าง ก็ไอเดียปกนิยายที่เราอยากวาดก็คือเป็นปกเว็บตูนเกาหลีแบบนี้เลยนะคะ ฉากหลังเนี่ยก็อยากให้มีเหมือนมีตัวละครอยู่ตรงระเบียงวังที่มองออกไปเจอสวนที่มีเรือนกระจกอะไรแบบนี้ จาก request ที่รับมาเนี่ยก็จะเป็นนิยายที่ชื่อว่าองครักษ์หญิงหมายเลข1ค่ะ นางเอกเนี่ยก็จะเป็นนักดาบนะคะ เป็นสายบู๊หน่อย แล้วพระเอกเนี่ยก็จะเป็นเจ้าชายลำดับที่3คนนี้เนี่ยจะออกแนวสำอางสำอางแล้วก็สาวตามกรีดเยอะๆ ตอนต้นเรื่องเนี่ยนางเอกก็จะไม่ชอบพระเอกเท่าไหร่แบบไม่ใช่แนวที่นางเอกชอบอะแต่ว่านางเอกดันได้ถูกรับเลือกเป็นองครักษ์ของพระเอกพอดีก็เลยเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมาค่ะ บนปกเนี่ยก็เลยจะวาดให้นางเอกอะออกแนวทำหน้ารำคาญพระเอกมาก แล้วก็พระเอกเนี่ยพยายามมาเกาะแกะอะไรอย่างนี้ จะได้สื่อถึงเนื้อเรื่องนิยายได้นะคะ จากภาพปก สีของภาพนี้ก็อยากจะให้ออกโทนคล้ายๆปกนิยายเกาหลีหน่อยก็เลยออกโทนส้มสีฟ้าสดใส แล้วก็ลงสีตัวละครตาม request ที่รับมาเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดเส้นค่ะ อุปกรณ์ตัดเส้นที่ลินใช้ก็คือปากกาหมึกซึมนะคะ แบบที่ใช้วาดการ์ตูนเลยค่ะ พวก G-Pen อะไรแบบนี้ ที่ต้องตัดเส้นหลังลงสีเสร็จเนี่ยก็เพราะว่าหมึกบางตัวที่ลินใช้อ่ะมันไม่กันน้ำอะค่ะ ก็เลยต้องลงสีก่อนแล้วค่อยตัดเส้น ไม่งั้นเส้นที่ตัดไปมันจะเลอะได้ค่ะ ถ้ามาลงสีทีหลัง เนื่องจากหลังจากที่วาดเสร็จแล้วเราเพิ่งมาเช็คภาพอีกที ตอนดูภายหลังอะค่ะ ก็เพิ่งมาพบว่าภาพมันไม่โฟกัสไปที่จุดไหนเลย หน้าก็ไม่เด่น ฉากหลังก็ไม่ได้เด่นเหมือนกัน ต้นไม้ข้างๆก็ไม่ได้เด่นเลย คือแบบมันแข่งกันเด่นทุกอย่างเลยอะค่ะ ทั้งๆที่จริงๆตอนแรกเนี่ยเรากะว่าจะให้หน้าคู่พระนางอะเด่นที่สุดในภาพนะคะ ก็เลยต้องมาแก้สีในฉากใหม่หมดเลยค่ะ แบบว่าทำสีในฉากให้มันดูมืดทึบ แล้วก็เหลือเป็นขาวไว้ที่ ตัวละครเท่านั้น ตัวละครจะได้ดูเด่นขึ้นมานะคะ หลังจากเราลงสีฟ้าทับที่ฉากหลังทั้งหมดแล้ว แล้วก็มาเน้นเงากับน้ำหนักแสงเงาให้ดูมีค่าเท่าเดิมค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราลงสีฟ้าทับลงไปเนาะ ค่าแสงเงาที่เราเคยลงไว้มันก็เลย ด่างพร้อยไปด้วย อันนี้ก็เลยต้องมาแก้ใหม่ในฉากหลังทั้งหมดเลย หลังจากแก้ภาพโดยรวมเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะได้ภาพประมาณนี้ สิ่งที่เราได้จากความผิดพลาดนี้ก็คือภาพที่รอบนอกไม่มืดทั้งหมดแล้วก็ข้างในสว่างอ่ะ ภาพมันจะยังดูไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่ แล้วก็คอนทราสต์ยังไม่พอนะคะ เอาละค่ะ พอมีภาพปกแล้วทีนี้เราก็เหลือใส่ชื่อนิยายเข้าไปนะคะ ชื่อนิยายเนี่ยเราก็จะไปหาตามหาฟอนต์ฟรีในเว็บไซต์กันค่ะ ก็เลือกมาเป็นฟอนต์นี้นะคะ ชื่อคงมั่นนะคะ ค่ะ แล้วก็เปิด Photoscape แล้วก็ใส่ชื่อนิยายด้วยฟอนต์ที่เราเลือกมาเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ภาพปกพร้อมส่งให้กับคุณนภัสรางผู้ที่ request ปกนิยายนี้มาเลยนะคะ
เลยนะคะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ